ไปดูวิธีเขากรีดยาง
ที่ไหน
อ้าวสวนยางเหรอเนาะ
ยังไปไม่ถึงก็ไม่กล้าไป
<laughs>
ไม่ไปตะกี้ถึงไอ้ถึงเส้นทางไอ้บ้านลุงน่ะมันไอ้นั่นมันล้อมันไงล้อถนนไม่ดี ถนนมันไม่ดีไง ทิ่มกลางถนนทางยายเดินกลับมาไม่ได้เลย
เขาหาปลากันเมื่อวานก็ได้ปลาตั้งเยอะ
มันติดที่ตัวเล็กนี่แหละ
น้ำเลย เกลืออะไรนะ แบบไหนล่ะเกลือกระสอบไม่มี
ติดที่
มีแต่เกลือถุง
ติดที่ตัวเล็กนั่นแหละ เลยไปไหนไกลไหมนะ
เขาหาปลาเมื่อวานก็ได้เยอะกันเด้อ
เอาละ มาบ้านสมอนะ
เขาไป พวกกระดอนตาอะไรเขาไปหากัน
อ๋อตะดอนก็ไป อันนี้เข้ามายัง
เมื่อวานพูดถึงเมื่อวานเขาลงคลิปกันเยอะก็เยอะ
นี่เข้ามา อ๋อเหรอ
ไม่เห็นเหรอ ไม่ดูดิ
ไม่ได้ดูอ่ะมันไม่มีเวลาดูเลยนะเอาตัวเองก็เอาไม่รอดแล้ว นี่ถึงทำถึงกี่โมงนี่นะ
แล้วแต่ช่วงขยันก็ไปถึง2 ทุ่ม
อืม
พอทำทำหยุดอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ถ้าง่วงนอนหน่อยก็
ถ้าง่วงนอนหน่อยก็
ทุ่มก็มันก็เจ็บแล้ว
ถ้าง่วงนอนหน่อยก็
ถ้าขยันนะถ้าขยัน3
อ๋อ
ทุ่มก็มีเด้ ไม่ใช่ว่าจะนั่นนะ
แล้วผู้ช่วยเราล่ะ
ช่วยจะนั่งทำด้วยกันนั่นแหละ
เออ
แต่ส่วนมากทางอื่นเขาจะ
มัน เป็นธุรกิจที่บ้านเราสบายเนาะ
แต่ส่วนมากจะไป
สบายเราไม่ต้อง
ทำที่บ้านใครบ้านมัน
เออเออดีเนาะ
ต่างคนก็ต่างทำ
อืม
เราไม่ได้มานั่งทำอยู่ตรงนี้จุดเดียว
อืม ของโรงงานดีนาง
ไปรับมาจากโรงงาน
เออ
เริ่มเบื่อแล้วล่ะ
เริ่มเบื่อแล้วทำไงโอ้
เริ่มเบื่อแล้วล่ะ
ย
แต่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะก็หันกลับมาเหมือนเดิมนี่แหละ
อ่าแล้วนางทำได้กี่ปีแล้ว ทำได้กี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะเข้าปีที่9แล้วค่ะ
อ๋อทำปีที่9แล้ว
เข้าปีที่ 9แล้วดูที่9
อืม
ปีแล้วทำอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าเราไปทำงานแถวไหนเนาะกรุงเทพอ่ะ
อืม
อย่างนี้แหละ
ค่าเช่าอีกเนาะค่าเช่าค่าสารพัด
อะไรก็ค่า
ค่ารถค่าเช่าอะไรประมาณนี้แหละเนาะ
อย่างนี้แหละ
อืมอันนี้เป็นธุรกิจที่บ้านเราดูแลครอบครัวไปด้วย
ใช่
ดีสุดๆเลย
ถ้าเราทำเยอะเราก็ได้เยอะ
อ่าใช่ค่าใช้จ่ายเนาะ
ถ้าเราปล่อยออกข้างนอกมันก็เยอะ
ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยเนาะ โอ้ดีจังเลยนะคะ
ก็ดี ไม่
เพื่อนๆจ๋าดูสิธุรกิจที่บ้าน
ธรรมดา
ชื่นชมได้ทำงานค้าขายด้วย ค้าขายได้ทำนาทำไร่ดูแลครอบครัว
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมสุดยอดเลย
เสริม ดีกว่าเราไปทำข้างนอก
แล้วเวลาที่ไปส่งอะนะ
ส่งก็ มันก็
ไปเองหรือว่าเขามารับ
ไปส่งเอง
อ๋อส่งที่ไหนห้วย
บางกอกค่ะ
ออกไปโน่นเลยเหรอ
แถวบางบอนอะ
แล้วก็รับใหม่มาอีก
แล้วก็มาอีก
อ๋อ
จะเป็นอย่างนี้แหละทุกครั้ง
อ่า มันจะหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เนาะ ไปส่งแล้วก็ไปรับกลับมาอ๋อโอเค อืม ก็มีรถไถนาขับขี่ผ่านไปมา
ผ้าก็อ่อน
ก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ จากกลุ่มแม่บ้านเนาะธุรกิจส่วนตัวเนาะ ธุรกิจอะไรนะคุณแม่
ๆ
ธุรกิจอีหยังก็จะเอิ้นบ่ถูก
ไม่เป็นอะไร
รายได้เสริม จากอาชีพทำนาแล้วก็ค้าขายเนาะ ได้ดูแลบ้านได้อยู่กับบ้าน ผ่อนค่าใช้จ่ายที่เดินทางไปสู่กรุงเทพมหานคร เป็นสาวโรงงานย่อมๆของหมู่บ้านได้เนาะ
ได้
รู้สึกว่าหมู่บ้านเราจะมีหลายคนนะนางเนาะ
ก็หลายคนอยู่นะที่ทำแต่ว่า
เนาะเออ
ส่วนทุกวันนี้ก็ทางอื่นจะมาทำมากกว่า
จ้ะ
ทางอื่นจะรับไป
ของหนูก็ใช้3ตัวเลย2คน
อันไหน
อันเนี้ย
จากนั่นเหรอ
จ้ะ
3 ตัว 4 ตัว
สี่ตัวสี่ตัวเอาสี่ตัว
ไปเลยค่ะ
เออลุยเลย
โดดขึ้นโดดลงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
อ่าฮะ แสดงว่านางไม่ได้ลงนาเลยตีเนาะ
ไม่ลงค่ะ
ไม่ได้ยุ่งเลย <laughs> ค้าขายกับปักเย็บผ้าก็โอ้โห
ไม่ได้ยุ่งเลยค่ะ อยู่แค่นี้แหละ
สุดยอดเลย
ปีหนึ่งจะได้ออกที่ก็ วันสองไอ้
อือฮึ
นานๆออกทีนึง
อืม
เราก็เดินไปดูไง
ค่ะ
จบ
ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้อีกด้านหนึ่งเนาะทางอาชีพเสริมนะคะ บ๊ายบายค่ะ